สวัสดีครับผมบาวัด Thungna Channel ครับมื้อนี้สิพามาแกงฮวกใส่หน่อไม้ส้มครับนี่ฮวกนาเฮาครับนี่ ไปซ่อนเอาน้ำไผ่น้ำหน้ามีปลาเค็งน้อยมีแมงระงำมีปูน้อยมีเขียดจะหน้าฮวกเขียดจะหน้า อันนี้มันหยังนี่ แมงอีเตาแมงอีเตาน้อยนี่ แมงระงำฮวกผสมผสานครับมีปูน้อยปูน้อยปูน้อยบ้านเฮา ครับนี่ก็ เครื่องปรุงเฮาครับนี่ก็ ผักอีตูผักอีตูลาวบ้านเฮานี่แหละ ถ้าภาษาไทยเขาก็เอิ้น อิหยังก็เฮ้อ ใบแมงลัก อันนี้ผักชีลาว พริก กระเทียมตะไคร้ข่าหน่อยนึง ครับ แล้วก็ ใส่ปลาแดกใส่หยังนี่ละ แกงฮวก ใส่หน่อไม้ส้มครับ เดี๋ยวรอติดตามมึง ว่าสิเป็นตาแซ่บส่ำใดครับ
สวัสดีครับผมน้องภูมิ Thungna Channel นะครับ
เฮ็ดหยังมื้อนี้เฮ็ดหยังเฮา
มื้อนี้สิพามาเฮ็ด แกงฮวก
แกงฮวก
ใส่หน่อไม้ส้มครับ
ฮวกหน้าเฮาฮวกหน้าบ้านเฮานี่
ครับ
ดังไฟแล้วแล้วน้องภูมิตำบักพริก
ครับ
ตำบักพริก ตำบักพริกใส่กระเทียม ใส่กระเทียมจักหน่อย
กระเทียมกับปอกไว้แล้วนะครับนี่
เดี๋ยวปิดหม้อไปก่อน ปิดหม้อ
นี่ครับบักพริก กระเทียมนะครับ
เยี่ยมตำค่อยๆเบาๆเบาๆ สู้เพชรบ่ได้ด้วยเนี่ยมันนี่ <laughs> โต๊ะพังอีก นี่ฮวกหน้าบ้านเฮาครับ แกงแซ่บๆอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าละบ้านเฮา บรรยากาศดีครับน้ำหัวมีแต่หัวแต่สวนนะครับเนี่ยปลูกผักปลูกมีปลูกของอยู่ของกิน โอ้เป็นแต่อยู่บ้านปลายชีวิตสิมาอยู่แบบนี้แหละครับ มีความสุข เบิ่งแหน่ฮวกพี่น้องเบิ่งไปสอนมานี่แหม เอ้ยเป็นแต่แซ่บคักฮวกเบิ่ง นี่ก็หน่อไม้ส้มเฮ็ดเอาเด้นี่ หน่อไม้ก็ปลูกเอง ผักก็ปลูกเอง
น้ำหัวน้ำสวนครับ ผักเก็บน้ำหัวน้ำสวนเอาครับ
อันนี้ลูกกำพร้าเขาเฮ็ดไว้ครับบ่ได้
หนี
<laughs> เขาเฮ็ดไว้ลูกกำพร้า
เสร็จแล้วครับ
ก่อนเดี๋ยวลูกมึงเดี๋ยวจะเพิ่มตัว อันดับแรกด้วยครับใส่หยังน้องพุ่ม
ไปพี่ครับ
โอ้ ใส่พริก
ครับ
โอเค ใส่พริกใช่ไหม
ครับ รอน้ำเดือดๆก่อนนะครับ เผ็ดๆไปเลยครับ
น้องไม่สมเพชรลาย ไข่ดิ
ครับ
ใส่พริกใช่ไหม
ครับ
ใส่บักพริกบ้านเฮาเอา
ครับผม
ใส่บักพริก โอเค บกว่างไว้ก่อน ต่อไปใส่หยังน้องพุ่ม
ใส่ข่าตะไคร้ครับ
ข่าตะไคร้ลงไป หอมเถอะวะ
หอมแห้งครับ
ข่าตะไคร้โอเค รอน้ำเดือดมันว่าป่ะนี่
ครับ ปิดฝาแล้วครับ
เดี๋ยวครับปิดไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวปิดไว้ รอน้ำเดือดอีกประมาณสัก5 ถึง 10 นาทีครับเดี๋ยวเขาสิใส่ฮวก เดี๋ยวเขาสิใส่ฮวกเข้าเลย5 ถึง 10 นาที เป็นแต่แซ่บเนาะอ่ะน้องพุ่ม
ครับ ทำ
ครับพี่น้องมาบัดนี้ ปรุงเครื่องนะครับบัดนี้ใส่ยังน้องพุ่ม
ปลาแดกครับ
ปลาแดกยังเอาดมเบิ้ง หอมบ่
หอมครับปลาแดกน้องนะครับ
หอมใส่ปลาแดกครับประมาณจัก2 ซ้อน
ครับ
2 ทัพพีเท่านี่แหละ2 ทัพพีเอ้าเติมจักหน่อยนึง
ความเข้มข้นนะครับ
จะได้เข้มข้นจักหน่อย เดี๋ยวปิดฝาไปก่อนปลาแดกอ่ะ ต่อไป
ผงนัวครับ
ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ
ผงนัวผงชูรสเท่าไหร่ติ
ครับ
ผงชูรสครับ ปิดฝาไว้ให้น้ำเดือดครับ รออีกจักหน้อยครับ
ใส่เกลือยังน้อยนะครับพี่น้อง
ผมนี่พ่อบอน้องพุ่ม
พ่อครับ
ใส่เกลือจักหน้อยครับ เกลือ ครับ อันนี้เราก็ตามด้วยหน่อไม้ส้มครับเนี่ยหน่อไม้ส้มนี่เราใส่ไปประมาณ5 นาทีถึง10 นาทีน้ำมันเดือดให้มันสุกอ่ะหน่อไม้ส้มสุกแล้วเราจึงตามด้วยฮวก เนี่ยตามด้วยฮวกเข้าเนี่ย ตามด้วยฮวก ฮวกร่วมครับ ใส่หน่อไม้ส้มน้องพุ่ม
ครับ
เอาที่ใส่เลย <laughs> มาเบิ่งพี่น้องหอมหอม ชิมเบิ่งก่อนบ่นี่ ไอ้น้องเพิ่มชิมเบิ่งก่อน เป่าเนี่ย แซ่บปะ
แซ่บครับ
แซ่บไหมอยู่แซ่บคือก้มหน้า
เห็นลุงภูข้อครับ
เดี๋ยวชิม เบิ่งก่อน พอดีพอดีไม่จางดอก พอดีแซ่บ เกลือจักหน่อยก็ดี ครับรออีกปิดฝาไปก่อนให้น้องไม่สมสุกแล้วเขายังสิใส่ฮวกใส่หยังครับ มาพี่น้องมาดิ น้องไม่สมเริ่มสิสุกแล้วครับแบบนี้ใส่หยังน้องพุ่ม
ฮวกครับ
ใส่ฮวกอ่ะ
นี่ครับ ใส่แล้วครับ
ใส่เลยมันบ่ เพิ่งพี่น้องฮวก มีปูน้อยเขียดอีน่าปลาเค็งน้อย แมงละง่ำฮวกเขียดอีน่า แมงอีเตาน้อย โอ้ยมันสดโพด <laughs> แมงอย่างนี่บ้านเฮา บ้านผมเอิ้นแมงสีเสียดเด้ครับนี่ บ้านพี่น้องเอิ้นหยังบ่รู้กันนี่แมงอีเตาปูน้อย แมงละง่ำโอ้เป็นแต่แซ่บครับเอาใส่เลย ปูด ปะมันสดแห้งมันดิ้น เดี๋ยวแล้วครับ มันนี่ก็ ใส่ใบมะกรูดตามจักหน่อยครับ
ใบมะกรูดครับ
รอให้ฮวกสุก ประมาณสัก3 นาทีครับฮวกสุก แล้วเขาก็มาใส่ผักครับนี่ใส่ใบมะกรูดตามจักหน่อย เอาซิมเบิ่งน้องพุ่ม <laughs> มันบ่ทันสุก <laughs> เอา เดี๋ยวเพิ่มซิมปิดไปก่อน โอเคอ๋อ น้ำออกจักหน่อยครับมันล้นมันล้นมันล้นหม้อ น้ำออกจักหน่อย โอเค ปิดฝาไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ผัก ก็ฮวกสุกครับ ฮวกเข้าเริ่มสุกแล้วพี่น้อง แบบนี้ หอมห่วยๆโอ้เบิ่งน้องไม่สมเป็นแต่แซ่บครับ ชิมเบิ่งน้องพุ่มเอาน้องพุ่มชิมกัน เป่าเนี่ย <laughs> แซ่บปะ
ตายสิบศาสตร์ก็ไม่ได้กินของแสบปานนี้
แซ่บปะแซ่บเป็นปะ
แสบแห้งครับ
วันนี้ใส่ยังก่อนนี่
ผักอีตู้ครับ
สุดท้ายแล้วขั้นตอนสุดท้ายเฮาแล้วนี่ผักอีตู
ครับ
ผักอีตูครับผักอีตูลาวเฮานี่ละ เอามาแต่สวนเมน้องรักมาหั่นสวนบ้านเฮานี่ละ สวนพี่สวนน้องเฮานี่ละ ผักอีตู ใส่ครับ หอมหอมติดมือเลยอันนี้ผักยังครับ
ผักซีลาวครับ
ผักชีลาวครับนี่ ผักชีลาว ครับผักชีลาวใส่เลย เอาใส่เบอร์โหลดผักอีตูเรียบน้อยเดียว
ที่เราเหลือน้อยเดียวครับ
มันสิหล่นอันนี้หอมนี่ใส่ยังน้อยครับนี่ ใส่อันเดียวพอหอม เดี๋ยวมันที่ตัดกัน ใส่หอมนิดเดียว มาพี่น้องวันนี้เอาขยมลงอย่างน้อย เอาขยมยังไงเอาขยม ขยมยังไงขยม <laughs> หอมครับพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งพี่น้องฮวกมันอยู่ทางล่างพี่ฮวกน้องไม่สมอยู่ทางล่าง เอาก็ค้นขึ้นมาจักหน่อย โอ้ยเป็นแต่แซ่บครับ
หอมแห้งครับ
หอมแห้งมึงพี่น้องไทย เอาผักลงจักหน่อย ปิดฝาป่ะนี่ ปิดฝาไปบัดเดียวครับ แป๊บเดียวสุกเลย ปิดฝาไปเดียว โอ้ยเป็นแต่แซ่บครับพี่น้องเลยมาเบิ่ง ที่มึงจะข้ามกันนะนี่ไหม แซ่บเดี๋ยว ตักให้น้องพุ่มซิมจะข้ามก่อน เป่าน้ำเป่าน้ำ แซ่บป่ะน้องพุ่ม
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่หัวตะเด็กเคยกินของแสบปานนี้ครับ
ซิมจะข้ามนะ
สดชื่น
เอาตักเลยเนาะตักเลยเนาะ
เอาเลยครับ
ปาด มึงพี่น้อง แกงฮวกใส่น้อไม่ชมครับฮวกร่วมฮวกหน้าเฮาเนี่ยมึง
ควันออกกลมๆนะครับ
เป็นแต่แซ่บครับ แล้วข้าวเหนียวมาเฮาบาดนี่
ข้าวเหนียวห่อนๆนะครับ
เอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆแจ่ว ตำหุ่งก็ได้เนาะ
ครับผม
กินกับตำหุ่ง สุดยอดเลยพี่น้องมึง เฮ้ยเบิ่ง เป็นแต่แซ่บคักเบิ่งปูน้อยแมงระงำเขียดอีหน้าน้อย อันนี้กับแมงอีเตา จะแซ่บครับ เอาน้องพุ่มจะข้ามกันนะ เอาสดเลยโอ้สอดมาเลยเนี่ยเน็บหูไว้ดิ มาเด้อพี่น้อง ทงไฮทงหน้าเฮาเนี่ยครับ บ้านเฮา กินแบบวิถีอีสานเฮานี่แหละครับแซ่บคักอีหลี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Thungna
Channel นั่นเลยนะครับ
ให้ด้วยนะครับ